สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ เข้าครัวค่ะวันนี้ทำเมนู ง่ายๆจ้ะทุกคน ไข่ คั่วไข่ใส่แหนมคั่วแหนมใส่ไข่จ้ะทุกคนไข่ห้าฟอง แล้วก็แหนมจ้า แหนมเปรี้ยวกำลังดี <laughs> จะมาคั่วไข่ใส่แหนมกันจ้ะทุกคน ตีไข่ก่อนเนาะ เราจะได้ทั่วกัน เมนูง่ายๆนะคะทุกคน กินกับข้าวร้อนๆมีหอมใหญ่ด้วยจะมีกระเทียมซอยพริกซอย ต้นหอมผักชีแล้วก็แหนมจ้ายีไว้ละ แล้วก็ไข่จ้ะทุกคน ตีไข่แล้วเนาะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ กระทะ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะ วนกระทะ <laughs> วนน้ำมันในกระทะให้ทั่วจ้ะจะได้ไม่ติดกระทะเนาะ คั่วนะคะทุกคน นี่เมนูคั่วไข่ ใส่แหนมจ้าโอ้ย จะเทไข่ลงไปเลยนะคะ ป้าก็จะไม่ปรุงอะไรมากเนาะเพราะว่า แหนมเขามีรสชาติอยู่แล้ว คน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  ไฟร้อนดี ใส่ หอมใหญ่ลงไป แล้วก็ใส่แหนมลงไป โอ้ย ก็คลุกให้เข้ากันจ้ะ จะได้ไข่ ในถ้วย หอมหอมจ้ะทุกคน รู้สึกแหนมจะเยอะมากเลยนะคะ ไข่ห้าฟอง คั่วให้เขาสุกเนาะ คั่วให้เขาแน่นๆจ้ะทุกคน ให้เขาเนื้อแน่นๆแล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ผักโรยจ้ะแล้วก็กินได้เลยไม่ต้องปรุงอะไรมาก มีขิงนิดหน่อย มีพริกมีกระเทียม เมนูง่ายๆจ้า โอ้ยไข่ไปไหนเนี่ย แหนมหมูนะคะทุกคน เมนูแรก หลังจากที่เล่นกับแมวมา <laughs> สองสองวันแล้วจ้ะ แล้วก็ไม่มีเวลาเลยจ้ะ ก็เลยทำกับข้าวกันเนาะ คั่วแหนมแล้วก็ แกงเผ็ด แกงอะไรอ่ะ แกงเผ็ดใส่ไก่มะเขือจ้า ยังไม่เสร็จดี คั่วแหนมให้เขาสุกๆก่อนเนาะ ให้เขาสุกๆให้ไข่แน่นๆก่อนจ้ะทุกคน ก็ใส่ผักโรยแล้วก็ขึ้นเลยจ้า ป้าก็จะไม่ปรุงรสอะไรเนาะป้าเอารสธรรมชาตินะคะ ถ้าใครอยากปรุงก็ปรุงได้ชิมดูก่อนนะว่ารสเขาออกแบบไหนเนาะเราจะได้ปรุงถูก แต่ป้าชิมดูแหนมแล้วว่าเขาอร่อย จ้า เสียงคนเรียกอีกแล้ว ค่ะ คั่วไข่กับแหนม แน่นแล้วก็จะใส่ผักลงไปนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่พริกกระเทียมลงไป นิดหน่อย เด็กจะได้กินได้ <laughs> จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปจ้า แล้วก็คลุกคลุกคลุก จ้ะ ปิดไฟเลยจ้ะทุกคน นะคะคั่วไข่ใส่แหนมอย่างอร่อยเลย คลุกคลุกคลุก กับข้าวเย็นนี้นะคะทุกคน คั่วไข่ใส่แหนม แล้วก็มีนี่ <laughs> กำลังเดือด เดี๋ยวก็จะใส่ผักลงไปก็เสร็จแล้วจ้ะ ป้าไม่ได้ทำให้ดูเนาะ เมนูวันนี้จะเมนูวันนี้ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ใส่ผักลงไปเลย ใบมะกรูดโหระพาจ้ะ แล้วก็มีพริกซอยใส่ลงไปแล้วเนาะ นี่จ้าทุกคน เมนูเย็นนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะ